นายกคะเห็นว่าช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการหารือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องของการ ตั้งครม.
ในช่วงอาทิตย์นี้นะคะ จะมีการประสานคุยกับเรื่องของพรรคร่วมด้วยเรื่องโควต้าพรรคร่วม แล้วก็ เรื่องของครม.ก็พยายามจะทำให้เสร็จ ภายในอาทิตย์นี้ค่ะต้องคุยกันหลายฝ่ายค่ะ
แล้วในส่วนของเพื่อไทยได้มีการนัดพูดคุยเรื่องของ โควต้าเรื่องของตำแหน่งเรื่องของบุคคลอะไรยังไงบ้างไหม
จริงๆจะมีการคุยกันรายละเอียด แล้วก็คุยกับทางทีมประมาณพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย วันนี้เดี๋ยวเรียนวปอก่อน แล้วก็มีประชุม ที่พรรคด้วยตอนบ่ายนะคะ ก็ขอประชุมขอเคลียร์เรื่องพรรคด้วย แล้วก็เดี๋ยวเรื่องครม.ทุกอย่างเรียงกันภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
ถ้าจะถามก้าวไปนิดว่าสัดส่วนคนเก่าคนใหม่เนี่ย
ให้เรียบร้อย อะไรนะคะ
ก้าวร่วงไปนิดนึงค่ะคนเก่าคนใหม่เนี่ยยังคละกันไหมคะท่านนายก
ยังไม่ได้คุยกันเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มคุยกันแล้ว แล้วก็รายละเอียดก็เดี๋ยวค่อยๆมา แต่ว่าคิดว่าพรุ่งนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ คิดว่าประมาณใน1อาทิตย์นี้ แล้วก็คุยกับพรรคร่วมให้ครบค่ะ
เรื่องคุณสมบัตินะฮะต้องดูเป็นพิเศษไหมครับเพราะ
ต้องดูค่ะ ต้องดูเรื่องคุณสมบัติเป็นพิเศษ ไม่อยากให้ มีอะไรที่ต้องมา ผิดพลาดนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ต้องใช้เวลานานด้วย เพราะฉะนั้นก็จะรีบทำเรื่องครม.ให้เสร็จ แล้วก็ส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติ เพราะว่าเห็นทุกคนก็แนะนำมาค่ะ ว่า ตรวจสอบคุณสมบัติรอบนี้จะนานขึ้นค่ะ
ก็คือครม.
ได้ยินอย่างนั้น
เวลาอาจจะเคาะกันเร็วขึ้นแต่การตรวจสอบคุณสมบัติ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจจะยาวขึ้น
อันนี้ก็คือทุกคนก็เป็นห่วงเรื่องนี้ค่ะ
ประเมินไหมคะว่าจะใช้เวลาสักถึง1 เดือนไหมคะจะฟอร์มครม.
ไม่น่าถึงนะคะ อ๋อ ความครม.ไม่น่าถึงนะคะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละค่ะ